นี่จ้า พริกที่เฮาเพาะไว้นะจ้าพี่น้องเนาะ กะงอกเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง มีแต่ต้นงามๆ เลยจ้าพี่น้อง ไก่เอามาสู่แสงแดดนะจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้แดดดีๆ นะจ้าพี่น้อง ไก่ก็เลยเอามาใส่แดดเบิ่งเขายืดหาแสงจ้าพี่น้อง อันนี้ไก่ก็สิ
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อไก่กับพี่น้องในช่องของ T&B ไก่จ๋าพาเฮ็ด Channel เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ตอนนี้นะจ้าพี่น้อง ไก่ก็อยู่ในบ้านจ้าพี่น้อง อยู่ในครัว มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเพาะบักพริกนะจ้าพี่น้อง เพาะพริกมณีขาวเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สายพันธุ์อีกคือเก่าจ้าพี่น้อง แต่มื้อเนี่ยไก่อยากสิมาเฮ็ดวิดีโอมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆ เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ได้เวลาที่สิเพาะพริกแล้วจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเดือน บางคนนะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็เพาะในเดือนตุลาธันวาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ตั้งแต่ตุลาธันวา แต่ที่นี่ไก่บ่มีพื้นที่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไก่ก็เลยมาเพาะในเดือนนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ เดือนนี้ก็ทันคือกันจ้าพี่น้อง เพราะว่าไก่ก็เคยลองมาแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไก่ก็มีคลิปหลายๆ คลิปอยู่จ้าพี่น้อง ไก่ก็มีคลิปเฮ็ดเพาะบักเขือ เพาะพริกตั้งแต่ปีก่อนๆ นะจ้าพี่น้องเนาะ ไก่ก็เลยมาเฮ็ดใหม่ เฮ็ดมาอัปเดตความรู้ใหม่นะจ้าพี่น้องเนาะ ไก่ก็เอาจากประสบการณ์พี่น้อง จากประสบการณ์ที่ไก่เคยเฮ็ดมา แล้วก็เอามาแบ่งปันพี่น้องจ้า มื้อนี้ไก่สิเพาะเป็นมณีขาวนะจ้าพี่น้องเนาะ อันอื่นๆ ไก่ก็เพาะมาแล้วล่ะจ้าพี่น้อง ไก่ก็เพาะหลายสายพันธุ์คือกันจ้า มื้อนี้มันเหลือมณีขาวกับที่ไก่ซื้อมาใหม่นะจ้าพี่น้อง อันนี้ไก่ก็ซื้อมาใหม่เด้ ปกตินะไก่ก็สิเก็บพันธุ์เองเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ที่นี่ไก่บ่ได้เก็บพันธุ์ซั้นเด้ ไก่ก็เลยซื้อมาดีกว่าเนาะจ้าพี่น้อง มันก็ง่าย แล้วก็เพิ่นก็ได้มีขายพร้อมเนาะ ได้อุดหนุนคนไทยนำกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นพริกที่ไก่ซื้อจากออนไลน์มาจ้ะ เป็นสีดำเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็เอาใส่แก้วไว้แล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้วิธีเพาะของไก่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเอาแช่น้ำไว้คืนหนึ่งก่อนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เอาแช่น้ำ ไก่ก็สิแกะพี่น้อง เป็นพริกที่ได้ผลผลิตดี ทุกคนเพิ่นสินิยมนะจ้าพี่น้อง บัดพอไก่ได้แบบนี้แล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเอาน้ำ ไก่ก็สิเอาเป็นน้ำอุ่นผสมน้ำเย็นนะจ้าพี่น้อง ให้มันเป็นอุ่นๆ เนาะจ้าพี่น้องเนาะ แช่ไว้คืนหนึ่งจ้า นี่ แช่ไว้คืนหนึ่ง นี่เด้อจ้าพี่น้อง คนๆ จักหน่อย เบิ่งดูจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นมณีขาวเด้อจ้าพี่น้อง ไก่ซื้อมาสองซอง ไก่ซื้อมาสองซอง ไก่ได้ น่าสิมันอาจสิเป็นคนละเจ้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไก่ซื้อมาสองซอง ไก่ได้ทั้งอันเม็ดเพิ่นเคลือบกันแมงกันแมลงมาแล้วเด้อจ้าเนาะ กัน เชื้อหลอกเชื้อรามาแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะ นี่ละจ้ะพี่น้อง บัดพอไก่ได้แช่ไว้คืนหนึ่ง เดี๋ยวไก่มื้ออื่นไก่สิพาพี่น้องมาเอาไปบ่มเม็ดนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เป็นวิธีเป็นทางลัดที่ง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เป็นทางลัดที่รวดเร็ว งอกเร็วพร้อมนะจ๊ะพี่น้อง มาเบิ่งอีกขั้นตอนต่อไปกันจ้า จ้ะพี่น้อง ไก่ก็แช่น้ำไว้ แช่น้ำพริกมณีขาว แล้วก็ผักต่างๆของเฮาไว้คืนหนึ่งแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเอามาใส่ อันนี้สิเป็นวิธีบ่มเม็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเอาใส่กระดาษทิชชู่ไว้แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ใส่ไว้แบบนี้ เฮ็ดไว้แบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ แล้วไก่ก็สิเอาใส่กล่องไว้จ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นวิธีบ่มเม็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ให้งอกเร็ว 3 มื้อก็งอกแล้วจ้ะพี่น้อง คันเฮาไปไว้ใต้ฮีทเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิงอกได้ทันใจ พี่น้อง บัดพอไก่ได้แบบนี้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็เอาสิใส่กล่องพลาสติกแบบนี้จ้ะพี่น้อง หรือผู้ใดมีพลาสติกแบบอื่นก็เฮ็ดได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเอาใส่กล่องพลาสติกแบบนี้ มันก็หาได้ง่ายนะจ๊ะพี่น้องเนาะ แล้วก็สะดวกสบายเฮาพร้อม แล้วไก่ก็สิเอาฝาปิดนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ฝาปิดแบบนี้ นี่จะก็ได้แล้วนะจ๊ะพี่น้อง แล้วเฮาก็เขียนชื่อไว้ว่าเป็นอิหยังเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ คันเฮาบ่เขียนชื่อไว้นั่นน่ะ เฮาก็สิลืมเด้ว่ามันเป็นอิหยัง เพราะเฮาเพาะหลายอย่างบักคักหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วบักพริกที่มันเกิดขึ้นมา มันก็สิเป็นต้นคือกันเบิด เฮาก็ต้องเขียนชื่อไว้จ้า
นี่เด้อจ้ะพี่น้อง ดินที่ไก่เอาไปเพาะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ดินที่ไก่สิเอาไปเพาะนะจ๊ะเนาะ ก็สิเป็นดินถุงแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็เป็นดินถุงธรรมดาที่เฮาเอามาปลูกผักนะจ๊ะพี่น้อง เป็นคอมพอสต์ ก็ซื้ออยู่ร้านขายผัก อยู่ร้านขายดอกไม้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็เป็นยี่ห้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ของเพิ่นเขา มันก็สิปลูกใส่ในพอต ใส่ในหยังแม่จ้ะพี่น้อง ซีดอีหยังซีดต่างๆ เฮาก็เอามาดัดแปลงเอา อย่างเป็นซีดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเอามาร่อนก่อนจ้ะพี่น้อง เอามาร่อนแบบนี้ ให้มันได้ดินที่ฝอยที่สุดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพื่อที่เฮาสิให้ราก ฮากของดิน ตอนที่เขาอายุน้อยนะ เขาก็สิได้หาดินซอนไซได้จ้ะ นี่จ้ะ นี่ ไก่ก็สิห่อนก่อนพี่น้อง ห่อนให้เป็นละเอียดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ไก่ก็สิร่อนให้มันเป็น ละเอียดแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าในก่อนที่เฮาเพาะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บัดพอฮากเขาออกมานะจ้ะพี่น้อง เขาก็คือเด็กน้อยนะจ้ะพี่น้องเนาะ หากินได้ง่ายนะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องคิดเห็นใจเขานำนะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้า ไก่ก็สิเฮ็ดฮ่อนๆ ไปแบบนี้จ้า ก็สิได้แบบนี้นะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเฮ็ดกระถาง เอาใส่กระถางแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้กระถางนี่ไก่ซื้อมาจากพาวแลนด์นะจ๊ะพี่น้อง เป็นอันหม่องใส่ ให้หม่องใส่ดิน ให้แมวขี้หมาขี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็มาดัดแปลงเอาจ้ะพี่น้อง อันนี้มันปอนเดียวหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็เอามาดัดแปลง เอามาเจาะรูจ้ะพี่น้อง เอามาเจาะรูให้น้ำระบายได้ดี ก็เฮ็ดเป็นกระถางได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่เอาใส่แบบนี้ไว้ เป็นหยังวะติพี่น้อง เป็นหยังไก่คือบ่เอาใส่เป็นกระป๋องกระป๋องไปเลย ทีนี้ไก่ใส่แบบนั้นนะจ๊ะพี่น้อง พื้นที่บ้านไก่มันบ่หลายเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ แล้วทีนี้ไก่ก็บ่ได้มีพื้นที่ให้ความอุ่นมันหลายปานนั้นเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ พอถึงอากาศอุ่นแล้วนะ ไก่ถึงสิมาแยกเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ไก่เอาใส่แบบนี้แล้วไก่ก็สิกดนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าดินน่ะ มันสิมีการยุบโตลงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิกดทางใต้ กดให้มันแน่นๆ เลยจ้ะพี่น้อง แล้วทีนี้ซัวเป็นหยังไก่คือใส่ดินหลายแม่นบ่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าบัดพอเขางอกออกมาแล้วนะจ้ะพี่น้อง ฮากเขาอะไปเร็วคือหยังเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าดินมันบ่ได้แน่น บ่ได้แข็ง บ่ได้แก่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันก็สิหากินได้ง่ายของมันเองจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิบ่เฮ็ดให้ดินเฮาแห้งจนเกินไปเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าดินเนี่ย ดินถุงเนี่ยจ้ะพี่น้อง มันสิแห้งง่ายจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮากะเฮ็ดวิธีที่เฮากะเอาดินแน่นๆ ที่สุดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็เพื่อในเวลาที่เฮาเอาไปแยกนะ มันจั่งค่อยสิแยกง่ายจ้ะพี่น้อง นี่เคล็ดลับดีๆ เอามาแบ่งปันกันนะจ้ะพี่น้องเนาะ เลี้ยงพริกของไก่นะให้มันแข็งแรงก่อน ก่อนที่ไก่สิแยกนะจ้ะพี่น้องเนาะ บัดพอไก่กดแน่นๆ แบบเนี้ยจ้ะพี่น้อง บัดพอเฮาแยกนะ ดินน่ะ มันถึงสิจับฮากมานำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วมันก็สิติดง่ายจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ไก่ก็สิเอาเฮ็ดแบบนี้เลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไก่ก็สิเฮ็ดแบบนี้ให้มันเบิด เพราะว่าไก่มีที่มันงอกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ประมาณจักสี่ห้าสายพันธุ์นี่แหละจ้ะพี่น้อง เทิงบักพริก เทิงอันบักเขือเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไก่ก็สิเฮ็ดให้มันแล้วก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง ไก่ละลืมเอา เม็ดมณีขาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พริกมณีขาวก็งอกเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ไก่ก็เอามาลงดิน ก็เอามาลงดินที่ไก่พาไปร่อนไปฮ่อนน่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไปฮ่อนแล้วไก่ก็เอามาลงดินแบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่มันงอก 3 มื้อก็งอกเลยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ งอกเกือบสิเบิดแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ไก่ละลืมแหมจ้ะพี่น้องว่าไก่เฮ็ดวิดีโออยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่สิเอามาตัดต่อซั่นเด้ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มันก็งอกจ้ะพี่น้อง เอาบ่มเม็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่มเม็ดก็คือไก่พาเฮ็ดในตอนต้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไก่ก็เอามาฝังดิน เอามาใส่กระถางไว้แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง มันแล้วเบิดก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเรียงไปแบบนี้เลยจ้ะ นี่ ฮากกำลังออกมาดีหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง นี่ งอกทุกเม็ดละไป แล้วก็แข็งแรงพร้อมเด้จ้ะพี่น้อง นี่ พริกกะอย่าหดน้ำหลาย พริกกะอยู่ 10 องศาก็อยู่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ เดี๋ยวไก่สิเฮ็ดให้มันแล้วก่อนนะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่เนาะจ้ะพี่น้อง ไก่กะเอาใส่เบิดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บัดนี้ไก่กะสิเอาดินนะจ้ะพี่น้อง ดินที่ไก่ร่อนนี่คือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง มาใส่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็เอามาปกเลยจ้ะพี่น้อง นี่ เฮ็ดไปแบบนี้เลยจ้ะ ปกให้มันบางๆ เนาะจ้ะเนาะ ปกบางๆ จักหน่อย นี่ก็เฮ็ด นี่ ปกบางๆ จ้ะพี่น้อง ปกให้บางๆ แล้วมิดๆ เลยจ้ะ ปกบางๆ มิด มิดเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ พอเฮ็ดได้แบบนี้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิกดนะจ้ะพี่น้อง กดให้มันแน่นๆ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กดมือเบาๆ จักหน่อย นี่จ้ะ บัดพอไก่เฮ็ดได้แบบนี้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเอาน้ำฟอกกี้มาขีดเลยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ ไก่สิขีดเทื่อเดียวแค่นั้นเด้อจ้ะพี่น้อง ไก่สิบ่ขีดอีก จนกว่าเขาสิงอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิบ่ขีดอีกเลย แล้วไก่เอาใส่ แล้วก็บัดพอไก่ขีดเรียบร้อยแล้ว ไก่ก็สิเอาใส่ถุงดำ เอาไปไว้ใต้ฮีทเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเป็นทางลัดเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นวิธีเพาะทางลัด หรือผู้ใดสิแช่น้ำแล้วสิเอาเม็ดลงเลยก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้ไก่เฮ็ดแบบเนี้ย ไก่ว่ามันได้ผล เพราะว่าไก่อะบ่รู้ว่าคันสมมุติว่าเฮาเอาไปลงดินเลยน่ะเนาะ สำหรับไก่เด้เนี่ย ไก่ก็บ่รู้ว่าไก่สิหดน้ำน้อยน้ำหลาย มันก็ซั่วสิเกิด ซั่วสิงอก บัดเฮาเฮ็ดแบบเนี้ยนะจ๊ะพี่น้อง เฮาบ่มเม็ดแล้วเฮาค่อยเอามาลงเนี่ยจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิได้เห็นเลยว่ามันสิงอกแท้แน่นอนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่สิเอามาใส่ถุงดำไว้แบบนี้ แล้วก็ไว้ใต้ฮีตเตอร์แบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ไว้ในบ้านก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะไก่บ่ทันได้มีพื้นที่ นี่ก็สิไว้แบบนี้จ้า บางคนเพิ่นกะสิมีห้องไฟห้องหยังให้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็บ่มี ไก่ก็เอาไว้แบบนี้ ธรรมชาติแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้ไก่เพาะอันตั้งแต่รุ่นก่อนๆ แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็งอกแล้วจ้ะ อันนี้ก็งอก อันนี้น่าสิได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดือนหนึ่งแล้ว ไก่ก็ไว้ริมหน้าต่างแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง นี่ ไว้ริมหน้าต่างแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ที่สอง ที่ไก่เพาะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเอาใส่ไฟแบบนี้จ้ะพี่น้อง ไก่ใส่ไฟแบบนี้ให้อาหารของเขาก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บัดพอนั้นแล้วไก่ก็สิปิดจ้ะพี่น้อง จักประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง เพราะว่าตอนเนี้ยอากาศน่ะ มันยังหนาวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ข้างนอกก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยจ้ะพี่น้อง ไก่ก็บ่ทันได้กล้าที่สิเอาไปไว้หม่องอื่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็เอาไว้แอบๆ ไว้หม่องนี้ก่อน พริกน่ะเป็นพริกที่ปลูกง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง แต่เมืองหนาวน่ะสิเลี้ยงยากตั้งแต่ตอนที่มันน่ะเป็นต้นน้อยแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พามาแบ่งปันบักพริกที่พริกมณีขาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ที่ไก่ได้เพาะไว้ มันก็เกิดทุกเม็ดนะจ้ะพี่น้อง เป็นวิธีง่ายๆ เอามาแบ่งปันกันจ้า เคล็ดลับดีๆ กะบ่ได้ เคล็ดลับดีๆ กะสามารถที่จะเอามาแบ่งปันกันได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดมักนะจ้ะพี่น้อง กะฝากพี่น้องคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่ได้เด้อจ้า ไก่สิได้หาคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ มาฝากพี่น้องเนาะ แล้วก็ถึงหน้าร้อนไก่ก็สิพาพี่น้องไปปลูกพริก ปลูกผักต่างๆ จ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า